สวัสดีครับผมช่อง PuChi BROS นะครับ วันนี้จะมาเล่น Freefire ถ้าใครดูคลิปที่แล้ว เราก็จะเล่นกันนะครับ คือคลิปที่แล้วอ่ะ มันสุดๆเลยครับ โอเค ครั้งนี้ จะเล่นต่อจาก part ที่แล้วนะครับ โอเค เริ่มเลยไป ครั้งนี้ 4v4 เหมือนเดิมนะครับ มาเราจะซื้อ M500 กันนะครับ ซื้อเหมือนเดิมเลย เฮ้ย เพื่อนใส่เสื้อเอซุสมาด้วย โอ้โห เพื่อนๆมีหรือยัง ผมไม่มีนะครับ เพราะว่าผม ไม่มีเพชรถึง100นะครับ ถ้าใครสังเกตหน้าล็อบบี้ผมไม่มีเพชรถึง100นะครับ ผมเป็นสายฟรีนะครับ เพื่อน นายไม่เห็นเหรอ ตะกี้เขาไม่เห็นว่าปุริ ยืนอยู่ ชัด ชัด ปึ้ง ปึ้ง ซ้ำ ซ้ำ
First blood.
อ๋อ เพื่อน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 เฮ้ย ชุบดีไหม ไม่โดนนะครับ เฮ้ย โดนคนยิงข้างหลังนะครับ โอเค ต่อ ครั้งหน้าเราจะจริงจังเลยนะครับ มาต่อ โอ้โห ซื้อ M60 แล้วกัน ไม่ค่อยถนัดก็ เฮ้ย เดี๋ยว มีคนใช้มิชาด้วยนะครับ เขาจะใช้มิชาไปทำไมโดยที่ แมปนี้ไม่มีรถ มิชาจะส่งผลต่อ skill ของมิชาจะส่งผลต่อรถเท่านั้นนะครับ ข้างโกดัง เฮ้ย เฮ้ย 170 แล้วนะ Hello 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 ตาย
อืมชนะ
เก่งเหมือนกันนะครับเนี่ยคนเนี้ย
อืม
เก่งมากเลยนะครับ ผมก็ไม่ใช่จะ เก่งอะไรมากเลยนะครับ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยจะเก่งอะไร เรื่องการชาร์จอะไรแบบเนี้ย เฮ้ย What? ปืนหน่อย
First blood.
โฮลี ขึ้น ฮัลโหล อุ้ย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 
Double kill.
โอเคนะครับ เขาสอบ เขาได้คะแนนไป2คะแนนแล้วนะครับผมครั้งนี้ผมจะซื้อ AK นะครับ ตังหมดตูดเลยเหลือ200เฮ้ยไม่ใช่200ดิ300ตังเกือบหมดตูด <laughs> งั้น ไม่โดนไม่เสียเลือดนะจ๊ะ เฮ้ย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  เจอแล้ว
First blood.
อือหือ อือหือ นะ
Double kill.
ปัง headshot เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนใช้อโลบด้วยอ่ะปัง เออ ปังปัง ปังปังวุ้ย เอาเลยเพื่อนปังปัง เออโอเคเพื่อนเพื่อน โอเคเพื่อนชนะทำให้เราชนะแล้วครับ 2-2 แล้วนะครับ ครั้งนี้เราต้องเล่นให้แบบดียิ่งขึ้น ผมก็บอกในใจตัวเองว่า ผมกากเหมือนกัน เพราะว่าผมตายคนแรกตลอดเลย แต่ผมก็ทำมันเดาคนนึงตะกี้นะ What? โอ้ เพื่อนมี sniper อ่ะ เพื่อนบูเร็ว โห หุยเก่งนะ
First blood.
แตกไปแล้วคน เพื่อน ไม่โดน ไม่โดนอีกเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปช่วยเพื่อนก่อน เอา เพื่อนฆ่ากันเร็วมากเลยอะ อีกหนึ่งแต้มนะครับ มา เริ่ม ซื้อ AW ดีไหมเนี่ย เปลี่ยนเป็นเวกเตอร์ เปลี่ยนเป็น จากเวกเตอร์เพื่อนแล้วกัน เฮ้ย โอเค ไป เฮ้ย ไปผิดทาง ไปตามเพื่อนฮึบ บึดบึดบึดจำบึด อยู่ไหนกันนะ เพื่อนยิงอะไรกันนะ
First blood.
เขาเรียกว่าการ เจาะจาน เพื่อนไม่รู้เหรอ ว่าอยู่ข้างบนน่ะ ไปช่วยเพื่อน เว้ยเพื่อน ไปแล้วเด้อ เอ้า what เพื่อนเร็ว มาเร็ว
Double kill.
อุ้ย ตกใจ
Triple kill.
โหมีการซ้ำศพด้วยมาที่ครั้งนี้เดี๋ยวรู้ ซื้อได้หมดเลยหรือ โอเคนะครับ จะซื้อระเบิดควันกับไอวอลนะครับ โอเคนะครับผมใช้ A ดับนะครับ เฮ้ย ดูเหมือนเพื่อนจะยิงกันแล้ว เขายิงอะไรกันนะครับ ผม A ดับก็ไม่ค่อยเก่งอะไรกันหรอกนะครับ หืม อยู่ไหน อยู่ไหนนี่ อยู่ไหนนี่
First blood.
อยู่ในคอนเทนเนอร์ เฮ้ยเจอ
Double kill.
ไม่โดน เหลือแค่ผมแล้วแหละ ไม่มีเลยครับ
Triple kill.
ไม่ทันนะครับ โอเคนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ คือ bye bye ครับ เดี๋ยวคลิปหน้า เจอกันใหม่นะครับ โอเค bye bye